เพื่อไทยเดินเข้าหาครับแดเนียลต่อยมาครับผมดึงมาโอ้ยแลกหมัดกันโอ้ยขวาไปครับผมแล้วดอกนี้เป็นยังไงดึงหลบมาซ้ายเข้าไป สวัสดีครับกลับมาพบกับแอดทีและ Hero Muay Thai นะครับวันนี้พาไปชมคลิปการแข่งขันนะครับผมระหว่างแดเนียล โรดริเกซปะทะกับเพื่อไทยครับเป็นศึกการชิงแชมป์นะครับผม Super Welterweight หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์ของเวทีราชดำเนินครับแดเนียลฝั่งนวมแดงนะครับผมแล้วก็เพื่อไทยนวมน้ำเงินครับ เตะขาไปครับผมแดเนียล ชกนี่แข็งแกร่งนะครับผมอืมซ้ายครับเพิ่งแพ้แค่ไฟเดียวนะครับผมแพ้ให้กับทางยอดวิชาครับ โอ้ดูครับผมต่อยมาแล้วซ้ายตามมาครับ หายไปเจ็ดเดือนครับรักษาตัวครับ ดูทางเพื่อไทยส่วนสูงสูงกว่านะครับผมแต่ว่าโอ้ยเจอแข้งซ้ายของทางแดเนียลไปครับ เดินเข้ามาตีเข่าครับผมแล้วก็ต่อยขวาตามมาเอาฮะอืมดูครับขวาซ้ายครับ อ่าหมัดทิ่มแล้วก็แทกของแดเนียลอันตรายครับทิ่มแล้วก็เตะขาครับเอาฮะเพื่อไทยมาสู้อยู่แล้วครับ เดินเข้าไปเจอแข้งซ้ายแดเนียลอุ้ยรุนแรงน่าดูครับ ขวากับซ้ายครับแย่งจังหวะกันออกวุธครับอุ้ยซ้ายมาแต่ว่าเพื่อไทยบล็อกได้อยู่ครับเตะขวาไปอุ้ยสูงครับ วุดไปดูว่าหมัดมาครับผมแล้วอืมต่อยขวาคืนมาเหมือนกันอ่าเพื่อไทย สู้ครับไม่สู้ไม่มีรู้ชนะครับอืมเจอกระแทกซ้ายไปเมื่อกี้แต่ว่าแบบปิดกรามได้ดีครับ เดินบุกเดินบี้เขาหาเจอหมัดขวาซ้ายครับผมแล้วก็ขวาของทางแดเนียลไปอีกทีหนึ่งซ้ายดอกนี้พยายามจะเข้ามาตีเข่าครับโดนสกัดไว้ก่อน เดินเข้าหาถีบสกัดขาหน้าแล้วเดินเข้าไปครับผมอุ้ยพยายามจะเข่าโดนจับเข่ามาครับ เอาฮะกรรมการแยกออกมาก่อนครับ สับมือชกต่อครับ เดินอืมขวาแล้วซ้ายครับอันตรายครับต่อยคืนมามาวนมาจับมาแล้วฟันศอกไปเอาครับเดินถอยมาโอ้โหดูครับเข่ามาแต่ว่าเจอหมัดขวาของทางแดเนียลครับหน้าหงายไปเลยเมื่อกี้ขวามาแล้วซ้ายอีกทีนึงครับเตะสูงไปหลุดครับอืมก้มหลบลงไปอ่า เอาฮะ มาครับเล่นลำตัวขึ้นอุ้ยดูครับต่อยท้องแล้วขึ้นคางเลยนะครับจังหวะเมื่อกี้โอ้โห แต่เพื่อไทยยังแกร่งอยู่ครับผมกระโดดเข่ามา ต้องระวังจังหวะเข่าครับอืมซ้ายมาครับ เดินเข้ามาเอาครับเตะมาแดเนียลโอ้โหดูครับผมกระโดดเข่ามาเจอหมัดขวาสวนคืนอีกแล้วครับอืมต้องระวังจังหวะนี้ครับฮุกขวาของทางแดเนียลน่ากลัวครับ เดินบุกเข้าใส่ครับผมเพื่อไทย อืมเจอแข้งซ้ายมาอีกแล้วครับ จังหวะวุฒดีมากครับผมแดเนียลหายไปเจ็ดเดือนนุ้ยแทงเข่ามาแล้วกวาดลงไปครับผมเตะกวาดแบบนี้ถือว่าได้นะครับผมถูกกติกาครับ สามารถใช้นะแข้งเตะได้ครับเป็นเถนกวาดลาน เพื่อไทยเดินเข้าหาครับ อุ้ยเจอซ้ายไปอีกแล้วครับแหมต้องระวังให้ดีเลยครับหมัดซ้ายของแดเนียล เพื่อไทยก็พยายามจะ เข้ามาเหมือนกันโอ้โหแต่ดึงหลบได้แล้วโอ้โหเมื่อกี้ดึงหลบมาแล้ว สวนด้วยกระทุ้งบนครับ โอ้ สายตาดีมากๆนะครับผมหมดยกที่หนึ่งครับผมโอ้เอาฮะเพื่อไทยก็ถือว่ายังทำได้ดีนะครับผมส่วนแดเนียลนี่ดีอยู่แล้วครับแม่หายไปเจ็ดเดือนนี่แทบจะไม่มีผลเลยครับ ดูคะแนนนะผมสิบต่อเก้าทั้งสามท่านครับก็ตามที่เห็นนะครับผมอย่างที่ว่าครับนี่มีการโชว์คะแนนนะครับผมมาดูยกสองครับแดเนียลบอกว่าให้เวลาเพื่อไทยไม่เกินสามยกครับ เอาฮะ มาครับสับมาต่อครับยกสองจะทำยังไง เดินเข้าหาครับผมเพื่อไทย เจอหมัดมาอีกแล้วครับอุ้ยโดนย่อครับผมเอาละมารัวหมัดเป็นชุดครับผมเจอแข้งขวาของทางเพื่อไทยเหมือนกันเอาเพื่อไทยสวนคืนเจอหมัดมาครับหนึ่งสองสามแล้วนี่ฮะกระโดดเข่าเข้าใส่เอาเจอหมัดขวาซ้ายขวาโอ้โหแล้วนี่ครับดักศอกบวกศอกกันแล้วจังหวะนี้ศอกมาแล้วต่อยเหวี่ยงขวาครับโอ้โหแล้วนี่ฮะจากกระทุ้งบนครับเตะไปครับผมทางเพื่อไทยจับไว้ก่อนแล้วโอ้โหดูครับแดเนียลต่อยซ้ายคืนมาถอยเลยเหมือนกันครับเพื่อไทยอืมเอาครับจังหวะนี้บี้ติดติดมาแทงเข่าเข้าไปอีกทีนึงโอ้โหเพื่อไทยครับพยายามจะดักศอกสวนนะครับผมแหมมีโอกาสเหมือนกันนะครับผมถ้าแดเนียลเข้าผิดผิดเนี่ยโดนศอกไปก็ได้เหมือนกันนะครับ เอาฮะ อืมดูครับโอ้โหขวาแล้วซ้ายครับแหมโดนไปเบาๆก็ร่วงนะครับผมคือจังหวะมันสุดหมัดนะครับผมแหมเหมือนจะโดนแค่แบบเบาๆแต่จริงๆมันหนักนะครับสำหรับคนที่เคยโดนมาแล้วเนี่ยบอกมากับตัวเองนะครับโดนเคาะเบาก็มึนนะครับแล้วดูครับเหวี่ยงขวาซ้ายแลกหมัดกันจังหวะนี้แทงเข่าไปเจอหมัดขวาดักไว้อีกแล้วครับผมแล้วนี่ฮะจังหวะนี้หมัดซ้ายมาโอ้โห ล่วงลงไปครับผมสองนับแล้วครับแม่แดเนียลจะเข้ามุมกลางแต่เข้าผิดทางครับเอาฮะกรรมการนับครับอุ้ยเพื่อไทยลุกขึ้นมาโดนไปสองนับแล้วนะครับผมแม่จริงๆน่าจะ แม่ป้องกันตัวก่อนครับผมแต่ว่าดูครับแม่จะเดินบวกเลยครับขอกอดไว้ก่อนจะตีเข่าหรือเปล่าแม่ผลักออกมาครับผมแดเนียลดูฮะแทงเข่าสวนขึ้นมาต่อยมาซ้ายครับโอ้โหขวาแล้วซ้ายขวาพยายามจะดักศอกสวนครับแทงเข่าคืนมาเอาฮะอืมซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายเจอหมัดขวาของทางเพื่อไทยเหมือนกันเอาโอ้โหแดเนียลมาเป็นชุดแต่ว่ายังกดทางเพื่อไทยไม่ลงครับผมเอาเพื่อไทยเดินเข้ามาแทงเข่าโอ้โหแล้วดูฮะแม่ไม่มีอะไรจะเสียครับจังหวะนี้พยายามจะป้องกันตัวแล้วจะสวนศอกครับไม่ได้ครับเจอโอ้ยดูครับ กระทุ้งบนไปสองทีครับแล้วฟันศอกตามมาอีกทีหนึ่งฟันศอกสวนกันฟันศอกมาอีกทีครับผมแดเนียลฟันศอกตามมาอีกทีหนึ่งหมุนตัวศอกกลับครับโอ้โหเอาฮะอีรันม้วนแผ่นดินไปเมื่อกี้แล้วทัดมาลาครับจังหวะนี้คีบแทงครับผมโอ้เพื่อไทยเดินบุกเหมือนกันเอาแล้วโอ้โหแดเนียลกดไม่ลงเพื่อไทยสวนคืนครับแต่ว่าจริงๆผมว่าน่าจะ รอสักหน่อยนะเพราะว่าแหม่โดนไปสองนับแล้วครับแม่ไม่น่าจะรีบเดินบุกครับเพราะว่ายังไงยกนี้เนี่ยยังไงก็ไม่น่าจะได้คะแนนกลับมาได้อยู่แล้วนะครับผมแหม่แต่กะว่าจะน็อกเลยหรือเปล่าครับตีครับ คีบตีเอา แดเนียลว่ายังไงครับแดเนียลพักหายใจก่อนฮะแล้วจังหวะนี้เดินเข้าหาครับทิ่มขวามาขวาอีกทีหนึ่งครับผมขวามาเตะคืนไหมครับเอาละดูขวาแล้วซ้ายครับซ้ายตามมาอีกทีหนึ่งซ้ายอีกทีกดลงมาโอ้โหแม่ อืมจังหวะนี้เรียบร้อยครับผม สาม KO ครับอืม ที เค โอ ไปเลยนะครับผมสำหรับทางของแดเนียล โรดริเกซครับผมเอาชนะทางของเพื่อไทยไปได้ครับโอ้หมัดหนักหมัดดีจริงๆครับผมสำหรับทางแดเนียลครับเดี๋ยวเราลองดูภาพช้ากันสักนิดนึงครับนี่ฮะจังหวะแรกครับทิ่มมาแล้วอืมนี่ฮะขวามาแล้วก็แทกซ้ายครับผมแหมเหมือนจะเบานะครับผมแต่ว่าโดนเข้าไปเต็มๆแบบนี้ฮะร่วงลงไปครับกรรมการให้เข้ามุมกลางครับแล้วก็นับครับอืมมองดูเนี่ยเหมือนจะเบานะครับผมแต่จริงๆแล้วมันไม่เบานะครับอืมแล้วมาดูครับจังหวะที่นับที่สองครับเดินมาโอ้ยเหวี่ยงขวาไม่โดนครับแล้วก็ดูครับหมัดนี้ครับผมหมัดซ้ายมาแล้วดูครับแทงเข่าไปแต่ว่าเจอเหวี่ยงขวาแล้วดู มาเพื่อไทยพยายามจะสวนแต่เจอซ้ายเข้าไปครับผมโดนเข้าไปเต็มๆครับร่วงลงไปฮะแม่เป็นนับที่สองครับแต่ว่าแม่พอโดนสองนับเนี่ย เพื่อไทยลุกขึ้นมาก็ยังมีแรงสู้อยู่นะแต่ว่ากลายเป็นว่าพอเดินบุกเดินบี้เข้าไปตั้งคงก็คิดว่าคงโดนไปสองนับแล้วแล้วกะว่าไม่มีอะไรจะเสียครับก็เลยพยายามจะเดินบุกเดินบี้ครับแล้วกลายเป็นจังหวะนี้ครับผมนี่ฮะทิมหมัดมาครับผมทิมอีกทีนึงครับโอ้แล้วดูครับทิมมาวัดระยะแล้วเพื่อไทยเตะเข้าไปครับผมพยายามจะสู้ครับแล้วเจอนี่ครับขวาแล้วซ้ายครับกระเด็นออกมาพยายามจะป้องกันตัวครับผมเจอซ้ายเข้าไปแล้วซ้ายดอกนี้ครับผมมึนไปแล้วครับแล้วดูครับกระทุงล่างอีกทีนึงครับร่วงลงไปเลยนะครับผมก็เป็น ที เค โอ ครับผมสามนับในหนึ่งยกนะครับแพ้ไปครับผมโอ้สุดยอดจริงๆนะครับผมสำหรับแดเนียลครับป้องกันแชมป์เอาไว้ได้อย่างสวยงามจริงๆครับเจ็ดเดือนที่ผ่านมาไม่ได้ต่อยนี่ไม่มีผลเลยนะครับเพราะว่าฝึกซ้อมอยู่ตลอดนะครับผมเนี่ยก็อยู่กับทางของค่ายซูเปอร์บอลเทรนนิ่งแคมป์นะครับผมโอ้โหต้องบอกว่านี่คือสุดยอดนักชกที่แข็งแกร่งจริงๆนะครับในรุ่นนี้นะครับก็คิดว่าถ้าเกิดจะมีคนที่ชกด้วยได้นะในรุ่นนี้นะผมว่า ฤทธิ์เทวดาเนี่ยโอเคครับแล้วก็เนี่ยฮะเดี๋ยวทางเพชรมรกตครับผมจะมาขอชิงแชมป์นะครับผมเพชรมรกตเนี่ยตอนนี้อยู่รุ่นที่เป็นแชมป์รุ่นที่สูงกว่านี้เนาะจะลงมารุ่นหนึ่งร้อยห้าสิบสี่เพื่อจะมาชิงแชมป์กับทางแดเนียลครับยังไงคิดเห็นยังไงครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแอดทีนะครับผมแล้วก็ทางช่อง Hero Muay Thai รวมถึงช่องมวยไทยลีเจนด์ด้วยนะครับไว้เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับคิดเห็นยังไงระหว่างเพชรมรกตกับฤทธิ์เทวดาจะสามารถเอาชนะแดเนียลได้ไหมนะครับไว้เดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ
เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์บอกแอดทีหน่อยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ แชร์ และกดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ และกิจกรรมดีๆในครั้งหน้าครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีครับ